ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่
ที่เลยไม่สั่ง
เช็คทดสอบ
ไม่กล้องกับเขา
โอ้เสียงดีปานนี้
ไม่กล้องกับเขาเนาะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
พูดย่างไปไทยพุ่น
อ่าตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับ
แล้วก็หัน
ขออนุญาตใช้เสียง
อยู่หลังเพิ่น
เนื่องจากทางทีมงาน BOTH Audio จากมหาสารคามนะครับ อ่าได้
บุญบ่สมอายคิดไปปวดแน่ พอหักแท้แต่ว่าอายบ่สนโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษจึงได้กำหนดให้มาหักแฟนเพิ่นฟังบักเขาเอิญไอายเป็นพ่อยา ต้องยิ้มค้างตกหลุมกลางทางเดินไอายกับเขาหักกันมาแต่อันเนิน ไอ้หักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราจึงเป็นชาจึงได้มาหาทางลงทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลง เอ๊ะบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลงหยุดเถิดนะ อายอย่ามาพะวงชาตินี้คงคงได้เป็นชุดทางใจ เราเสดออายคิดไป รักนี้หยดไปที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไปเห็นหน้าแฟนอายแต่น้องทำร้ายบ่ลง แม่หักอายยังทำบ้า ทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะ อย่ามาพะวงชาตินี้คงเป็นได้เป็นชู้ทางใจ เราเสนออายคิดไปก็ดีให้รักนี้หยดไปที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไปเห็นหน้าแฟ ได้
นี่ระบบเสียงของทีมงาน ทีมงานหยังครับ
ทีมงานบ่ได้ตั้งซื้อครับสวัสดีครับ
ทีมงาน บ่ได้ตั้งชื่อครับ
ครับ
ตอนนี้เรากำลัง อ่า เฮ็ดซ่อมเบิ่งอยู่ว่าสายใดต่อผิดต่อถูกว่าแต่ว่าต่อถูกเบิดแล้ว
ต่อถือว่าแล้ว
นะครับ ก็เหลือแต่ฟังเสียง
อืม
อืมเอาบ่ดังแล้ว โอ้เพลงเบิดเพลงเบิด อืมใส่ไปครับเห็นไปบัดนี้
มันมันเคย แจ็คผมน่ะมันเคยหลวมเด้ เวลาเขาเสียบไปมันหลวมหลวมแล้วดึงออกก็ดึงออกง่ายๆสินะผมยันว่าไอ้ที่ที่มันดังแก๊ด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 เนี่ยมันก็เป็นไปได้
นี่ครับ ซื้ออันดีๆมาใส่จังซี่
โอ้
แต่งแล้วเลยครับ
มีแต่เฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเอง
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะได้ลองเปลี่ยนเนี่ยมันหลวมแบบนี้ครับเนี่ย
เนี่ยฟังอันนี้อันนี้ก็นี่บ่
เออน่าจะเสียงอันนี้มั้ง
นี่แหละ
แม่นครับ
นี่แหละมันหลวมตัวนี้แหละ
มาจากนี่แล้วเนี่ย มาจากเสียงนี่แล้วเนี่ย
เอานี่ละ
เดี๋ยวผมจะลองเฮ็ดให้มันแน่นๆนะ
เพราะว่ามันมันดังแค่ตอนมีเบส
แม่นครับ
แมนครับนี่หลวมตัวนี้ล่ะ
เพราะมันเวลามันกระแทกมันอาจจะไป ไปดันนะ
ดัง ดังแค่ตอนรถสั้น
แมนแมนครับนี่หลวมตัวนี้เนี่ย
รถบ่สั้นกับว่าดัง
มันมันเคยเป็น
กาวฮ้อนหยอดไว้
เอายางมัดไว้
ล็อกเลยล็อกเลย
เอายางมัดถุงกับเขามันไว้
เจ้าไปซื้อแจ็คดีๆมาใส่เลย
หลาย
ได้ได้เดี๋ยวจะลองจะได้เปลี่ยนนั่นแหละครับ
เสียเวลา
อาจารย์เฮ็ดไหมเฮ็ดอย่างไรเด้อครับ
คนเสีย โอ้ยพ่อแล้ว
เอ๊ะ ล่องนะครับล่อง เดี๋ยวมื้อนี้พาล่องไม่ ไม่สางครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งใกล้ๆนี่ไม่สางครับ
ไม้สางครับ
สิบเก้าบาทครับ
ไม่กล้องกับเขา
อืม
นี่ไม่สาง
มา
เดี๋ยวพา ล่องไม้เดี๋ยวเขาสิล่องไม้เบิ่ง ไม่สาง ตัวไหนครับช่องหนึ่งนี่บ่ครับไม่
ตัว อาจจะช่องนี้ครับ ครับ ขอโทษมันเป็นไม้น้อยอีกชุดหนึ่ง นี่หลายอย่างนี้ก็ไม้ปั่นคอนเสิร์ตเลยก็
ร้องจบโลกจากเคยเป็นแฟนสิกวดแบนแฟนแค่ผู้
เอาเลยครับเอามาเอาเลย
ลบลบลบ ลบสามสี่ลบ เช็คทดสอบลบหนึ่งสอง
เออดังดีแท้
จบอ้าวบัวาแล้วครับ ไทยประดิษฐ์เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับโลหนึ่งสองสามสี่ ครับ โหล โลหนึ่งสองเช็คเช็ค ทดสอบ โลหนึ่งสองสามสี่
สี่เลยไม่สั่ง
เช็คทดสอบ
ไม่กล้องกับเขา
โอ้เสียงดีปานนี้
ไม่กล้องกับเขาเนาะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
บนย่างไปไทยบน
อตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับ
แล้วก็หัน
ขออนุญาตใช้เสียง
ยืดหลังเพิ่น
เนื่องจากทางทีมงาน BOTH Audio จากมหาสารคามนะครับ ได้
เขาเรียกว่าเป็นอะไร
มาจูนเสียงนะครับจูนเสียงเครื่องเสียง เพื่อให้เสียงมันดีขึ้น นักร้องก็จะได้ร้องม่วนๆขึ้นนะครับ
เราได้เสได็ยังทางเดินไปเผชิญความจริง
เช็คโลหนึ่งสองสามสี่ โลโลโลหนึ่งสอง
ถึงบ่มีเขา
โลหนึ่งสองสามสี่ เบิ้งมันจะได้ไกลวะโลหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค
เลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเรา ไม่
ครับหลังจากที่ ให้อาจารย์โบท ได้จูนเสียงจูนหยังแล้ว เสียงดีขึ้นครับเสียงดีขึ้นเบสเบสมาดีขึ้น นะครับเสียงกลางชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ลองไม้อยู่นะครับ ลองไม้อยู่ว่ามันจะได้ ซ้ำใดเพราะว่า ไม้ที่ ได้ทำ ก็คือมันเป็นไม้ ไม้ทำเอง ไม่ ไม้ดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกจักชุดหนึ่งนะครับ เช็คโลหนึ่งสองสามสี่โลโล